อ่าพี่เอสก่อนพี่เอสก่อน อ้าวเริ่มยังพี่ตูน เริ่ม เวลาเดินแล้วครับ มันยังไงมันยังไงหนึ่ง สิบสี่วิเอา ตวัดหน่อยตวัดหางตั้งมา ไหวเว้ยไหวเว้ยไม่ได้ไม่ได้กลับมาก่อนต้องล้มต้องล้มต้องล้มไม่ได้ต้องล้มต้องล้มกลับมาก่อนครับ ต้องล้มครับต้องล้ม โอเคสามสิบเอ็ดวิ สี่สิบวิ สี่สิบวิ สี่สิบ สี่สิบห้าผ่านไป สี่ผ่านไปแล้ว กดดันครับคนหลังกดดันหน่อย ห้าสิบผ่านไป ห้าสิบผ่านไปห้าสิบสามเฮ้ยเฮ้ยห้าสิบสามห้าสิบสาม หกสิบวิหกสิบโอ้โห หนึ่งนาทีพอดีครับโอเคใครจะมาล้มแชมป์ อ่า หกสิบวิหกสิบ